สวัสดีครับพบกับรายการ Mister Fuck Good ไอ ดี นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Five Nights นะครับ Five Nights The Fab อะไรนี่แหละนะครับ Five Nights นี่แหละ เพื่อนผมบอกมานะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็มีคนบอกว่าน่ากลัวนะครับ ก็มาเดี๋ยวเล่นให้ดูเลย
กับหน้าจอ ห้า นิ้ว คุณภาพ
มันจะเป็นน่ากลัวที่ไหน
หรือขอพอ
อันนี้คืนแรกนะครับ
สั่งงานได้ ใหม่ เอ ไอ เอส Super Combo Pro ห้าจุดศูนย์ เพียง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าเติมเงินฟรีค่าโทร สี่พัน บาท ลูกค้ารายเดือน
คืนแรกนะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เอ ไอ เอส Shop หรืออีกร้านค้าที่ร่วมรายการ
ก็มีเยอะขึ้นนะ
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
นี่ไงตรง นี้มีบอลลูนบอยนะ
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
แต่ตรง นี้น่ากลัว
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
ครับตรงนี้ต้อง เปิดเพลง
They've spent a small fortune on these new animatronics.
ให้ มันฟังนะครับ
Uh, facial recognition,
มีคนมาบอก ผมไปดู
advanced mobility.
ในคลิปของคนอื่น
They even let them walk around during the day.
ผมว่าคืนแรกผมก็ไม่
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a
ก็น่ากลัวปิดเสียงไว้เลย ปิดไว้เลย แล้วก็อยู่ไกลๆจากจอนะครับ
ล็อกล็อกล็อกผิวขาวเนียนดูมีออร่าล็อกสวยทั้งวันใหม่
ใส่ไว้ให้หมดเลย นะครับ
White Super Fresh จาก
ว้าย
Maybelline New York มี Clean Touch Technology ให้แป้งเนียนติดทนไม่ต้องเติม
คนทักให้เล่นนี่เหี้ยจริงๆ
ขาวดูมีออร่าตลอดวัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตลอดกุมภาพันธ์นี้
วันนี้สิ่งที่พิเศษจะนำมาซึ่งความรู้สึกพิเศษ
คนทักให้เล่นแม่งเชี่ยจริงๆนะครับ
โตโยต้า มอบของขวัญ
To get into his office. Now, from what we know, that should be impossible.
ฟรี Samsung Galaxy Note สี่และเอกสิทธิ์สำหรับลูกค้าโตโยต้าทุกท่าน
ดูเสียงน่า กลัวไปเปิดทำไมเนี่ย
สมัคร Toyota Privilege เพื่อรับส่วนลดและสิทธิพิเศษจากร้านค้าชั้นนำมากมาย
นะครับ ผมก็กะพอสมควร
วันนี้ถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้
กดมั่วๆเอานะครับ
กล้องหน้าเราไม่ชัดเลยอ่ะ
น่ากลัวว่ะ
เต็มคอสิคอ Galaxy Core Prime ใหม่อ่ะ กล้องหน้าชัดกว่าเดิม หก เท่า
เย้
Samsung Galaxy Core Prime สวยขึ้น ชัดๆ โอ้ ดีงามอ่ะ
นี่พี่หมีเอ๊ะพี่กระต่ายยังอยู่นะครับ
มองไม่เห็น
ว่าไงเหรอ
แต่รู้สึกได้
ทำเหมือนพี่โยชิพี่โยชิแคททำให้มันไม่น่ากลัว
อิชิตันชาเขียวรสลิ้นจี่ หอมลิ้นจี่เต็มๆ
นะครับ
ถึงอารมณ์เท็กซัสใหม่สเต็กหมูเท็กซัสบาร์บีคิวหอมกลิ่นรมควันเข้มฉ่ำซอสเพียง
นะครับ น่ากลัวชิบหาย ใส่หน้ากากหมีไว้เลย
สองร้อยหกสิบเก้า บาท เสิร์ฟพร้อมสลัดบาร์ไม่จำกัด
ไม่มีใครมา
ที่ซิสเลอร์
เสียงไอ้นี่นี่แหละ
คุณรู้ไหมว่าอะไรมีส่วนช่วยทำให้รสชาติ แทรกซึมเข้าไปในเนื้ออาหาร น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง เข้มข้น เข้าไปในเนื้ออาหาร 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 ข้าวเนื้อ
ยังอยู่ครบ
อร่อยไม่เคยเปลี่ยน เพราะชีวิตทุกคนต้องการรสชาติ น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
เพิ่มอะไร
นี่มัน โหดผมสัญญานะครับ
โอ้
ภายใน สามเดือนเนี่ย
นะครับ
จะทำให้บริษัทมีโชค มีกำไรเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พี่หมียังไม่หาย
คุณต้องทำได้ฉันเชื่อ
เราต้องพยายามเปิดไฟนะ
หรือเป็นประธานบริษัท
มีคนหายยัง
แล้วจีบแฟนชาวบ้านได้ที่ไหนนะ
ครับ เชื่อ อุ้ยพี่เป็ด
ถามหน่อยแล้วกันแมนๆอาจะชูไหม
น่ากลัวจุงเบยนี่
ใจอามันอยู่กับเนื้อกับตัว วันวานยังหวานอยู่สุกนี้
น้องเป็ดหายไปแล้วพี่เป็ดเอ้าพี่ตาย พี่ตายอยู่ไหน ครับพี่ตายหาย
คุณผู้ชมคะในสัปดาห์หน้าก็จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วและแน่นอนว่าหนึ่งสีสันที่ขาดไม่ได้ก็คือการแสดงที่ตื่นเต้นเร้าใจอย่างการเชิดมังกรค่ะ
พี่ตายอะ พี่ตายอะ พี่ตายหายไปไหนครับพี่ตาย
วันนี้ชายอนันต์จัดเต็มคุณต้นกล้าจะพาเราไปทุกวงในดูเบื้องหลังของคณะเชิดมังกรค่ะว่ากว่าที่จะฝึกซ้อมจนมาถึงการแสดงจริงได้
กลัวนะพี่ตาย พี่ตายยาพี่ตาย
ต้องผ่านความท้าทายและเสี่ยงตายกันมากขนาดไหนค่ะ
นี่ พี่ตายอยู่ไหน อ้าวพี่หมีหาย พี่หมีหาย
การเชิดมังกรของคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ตื่นเต้นหวาดเสียวดุดันอยากจะหาใครเลียนแบบได้
พี่หมีหายไปไหนครับ
ในแต่ละวันทุกคนจะมารวมตัวกันฝึกซ้อมไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงต้องอาศัยคนใจรักจริงๆถึงจะทำได้คอยฟังเสียงจังหวะจากเฮียค่ายในการก้าว
เฮ้ย อุ้ย เอาเพิ่มก่อน
มีทั้งหมดกี่ท่าครับเฮีย ครับผมหกเจ็ดท่า หกเจ็ดท่า
เอาพี่หมี หายไปกันหมดแล้วอะ เพราะพี่ตายยังอยู่ที่เดิม พี่หมีหายไปไหนวะ
การเชิดแต่ละครั้งใช้คนกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คนสลับสับเปลี่ยนทำหน้าที่เมื่ออีกคนเริ่มเหนื่อยหรือไม่ไหวแต่ละครั้งคนเชิดมังกรต้องเสี่ยงตายปีนขึ้นไปอยู่บนเสากระบอกสูงกว่า สิบ เมตรและที่ยากยิ่งกว่าคือปีนขึ้นไปบนเสาเหล็กลื่นๆอยู่รวมกันให้ได้ สิบสาม คนมีเพียงเชือกเส้นเดียวไว้เกี่ยวตะขอไว้ไม่ให้หล่นลงพื้น
เอาแล้วปากพี่เป็ดหายไปไหนอะ
เบื้องต้นนะครับงานแรกของผมอาสานะครับเป็นผู้ช่วยครับขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับช่วยกัน ทองนี่เลยครับขึ้นไปสู่เสาโอเคครับผมอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ
เฮ้ย อืม
ตรงนี้ฮะ เมื่อทุกคนอยู่บนเสาได้แล้ว คนบนเสากระบอกจะถูกโยกไปโยกมาเข้าหากัน
กลัวแล้วเว้ย อุ้ย
มีคนคอยรับอยู่ด้านล่าง และส่งต่อไปหยอกล้อกับมังกรเป็นเสน่ห์ที่หลายคนหลงใหล
พี่หมียังอยู่ปิดก่อน
โดยมีผมช่วยงานอยู่ด้านล่าง ใช้นั้นจัดเต็มวันนี้อยู่ข้างล่างยังไม่หนำใจ จึงขอเปลี่ยนชุดคราวนี้ขอขึ้นไปและทำหน้าที่ด้านบนเสาเหล็กดูบ้าง
นะครับปิดก่อน พี่หมีมา
ตอนนี้นะครับผมขออาสาเข้าไปเป็นผู้ช่วยคนเชิดมังกรนะครับ
กลัวพี่หมีพุ่งมาเราต้องปิดก่อน
อยู่ด้านบนไม่ได้ขึ้นไปคนเดียวนะครับ ขึ้นไปเนี่ยนะครับทั้งหมด สิบสาม
น่ากลัว
คนด้วยกันต้องขึ้นไปอยู่บนยอดเสาแบบนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอขึ้นไปเทสแล้วก็ไปลองดูก่อน
พี่หมี
ว่าจะกลัวความสูงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้
พี่หมีไปยัง
ขออนุญาตนะครับ
พี่หมีไปแล้ว
การขึ้นไปในครั้งแรกของผมต้องขึ้นไปอย่างช้าๆและระมัดระวังมากที่สุด เสาเหล็กที่ลื่นๆ
เอาแล้วพี่ต่าย
เมื่อเจอเหงื่อตามมือยิ่งลื่นเข้าไปอีก สุดท้ายผมก็ขึ้นไปถึงด้านบนจนได้ครับ
เอาพี่ต่ายหาย
นี่แหละครับอยู่ด้านบนเลยนะครับ
เอาพี่ต่าย พี่ต่ายไปไหนวะ
ของเสาเชิดมังกรนะครับหวาดเสียวมากครับผมขึ้นมาบ่อยขนาดไหนครับ
เอ้ย ใส่หน้ากากก่อน
ปีนี้ปีแรกที่เพิ่งขึ้นมาครับผมผมมาครั้งแรกเลยนะครับที่ขึ้นมาตอนนี้บรรยากาศข้างบนครับ
โอ้พี่ต่าย เอาแล้วพี่เป็ดไปไหนอะ
มองลงไปข้างล่างครับ ก็จะเห็นเลยนะครับว่ามือสั่นๆเล็กน้อยแล้วก็มีหลายคนพยายามที่จะเกาะเสาอยู่โอเค หลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับ
ไม่นะพี่ต่าย
ก็คือต้องรับหัวมังกรที่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
โอ้ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน
เสานี้เนี่ยเริ่มโยกแล้วนะครับตอนนี้
นะครับ ผม
ทำใจก่อนแล้วก็พยายามที่จะทรงตัวอยู่ให้ได้ครับ
มิสเตอ ร์ เฮ้ย
จากนั้นทุกคนจะกางแขนทดสอบความแข็งแรงของเชือก เป็นการวัดใจและตรวจสอบขั้นสุดท้าย
อุ้ย
มังกรจะเริ่มถูกส่งต่อขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละคนต้องพร้อมใจอาศัยความสามัคคีที่ต้องซุ่ม
ผม มิสเตอร์ ฟักกูด นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้อมมานานแรมปีเพราะกว่าจะมาทำตรงนี้ได้ต้องอาศัยประสบการณ์สูง
มิสเตอร์ฟักกูดไอวีนะครับวันนี้ผมก็กลัวมากๆขอลาไปก่อนนะครับครับ